เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เก็บไข่100,000 ฟอง part ที่7วู้ฮู้หลังจาก part ที่แล้วนะครับผมเราได้มาตรงนี้กันนะเป็นตรงที่แบบว่าสวยมากๆนะครับแต่ว่าก็อันตรายด้วยเช่นกันนะเดินมาแบบหล่นฟุบหล่นฟุบหล่นฟุบเลยอ่ะก็ผมมาหาทรัพยากรนะครับอย่างเช่นแร่เหล็กนะตอนนี้ได้40 อันแล้วผมจะหาเหล็กไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ระวังตัวด้วยนะว่ามันจะตกหรือเปล่านะโอเคผมใช้เป็นหินดีกว่านะไม้มันดูแบบอันนี้เกินไปเราจะเดินแบบระมัดระวังนะมันจะร่วงแบบตาที่แล้วก่อนปิดคลิปที่แล้วนี่แบบร่วงจัดนึกว่าจะร่วงลงไปข้างล่างแล้วโอเคเรียบร้อยจะเอาแร่พวกนี้ไปให้หมดเลยนะครับข้างล่างก็มีข้างบนก็มีแต่เราจะเอาเหล็กตรงนี้ไปให้หมดเลยพวกแร่ทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับเอาไปใช้ยาวๆเลย part นี้นะครับภารกิจของเราคือการหาแร่นะครับแล้วก็กลับไปพัฒนาหมู่บ้านเราเหมือนเดิมนะหลังจาก part ที่แล้วผมได้ส่วนของฟาร์ม skeleton มาเรียบร้อยนะครับเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรแล้วแต่เราก็ต้องเป็นห่วงเรื่องไก่กันอยู่ดีเราอยากจะเพิ่มจำนวนไก่ให้มันมากขึ้นซึ่ง part นี้เราจะมาเพิ่มจำนวนไก่กันนะเอาแบบให้ full option ไปเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้แตะต้องไก่มาหลาย part มากก่อนอื่นเราต้องมีแร่ไปทำอุปกรณ์ต่างๆเพื่อจะเอาไปพัฒนาที่ดินนะตามสไตล์ easy boy ใกล้จะค่ำแล้วใช่ไหมเขตมันใกล้จะค่ำแล้วก็กลับไปกันดีกว่านะผมต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยแค่เดินแบบ 2-3 ก้าวไปทดสอบดูเฉยๆนะโอเคครับเราน่าจะมาได้ประมาณนี้แหละจะไปไกลไม่ได้มากกว่านี้นะเจอเพชรนี่จะว้าวมากก็คือตอนที่มาเล่นกับพี่พีกับพี่คิมนะครับเราได้เพชรแล้วนะเราได้พวกอุปกรณ์เพชรใช้แล้วแต่ mod มันระเบิด map ก็ระเบิดโอ้เสียดายเลยไงข้างบนก็ยังมีอีกอุ้ยเดินไปไหนก็เจอแต่เหล็ก emerald ด้วยขุด emerald ไปสักอันนึงได้ไหม โอ้ยใครยิงโอ้โหโอ้โหมันยิงแม่นมากยิงแม่นเกินทุกคนยิงแม่นเกิน เราไม่โลภมากครับเราจะกลับละพอแล้ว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 ไปแล้วว้ายไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยไปแล้วโว้ยแล้วครับเราจะกลับแล้วนะเดี๋ยวหาทางกลับก่อนตรงนี้ก็มี skeleton อ๋อไม่กลับทางเดิมดีกว่าอ้าวเจอเหล็กขูด <laughs> เฮ้เรากลับบ้านทางนี้ได้ครับนู่นบ้านเราอยู่นู่นโอเคก็สู่พื้นดินแล้วเราไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราจะโดนอะไรวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งกลับบ้านจำได้ว่าบ้านเราอยู่แถวนี้เผื่อมีอะไรนั่นไงกูว่าแล้วตามหลังกูมาแล้วนู่นนะกลับบ้านแล้วจ้าไปอยู่แล้วจ้าโลกนี้มันโหดร้ายนู่นไงบ้านเรากระโดดปากกัวเอ้ยเอ้ยยิงกูไม่โดนหรอกยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดนยิงกูไม่โดนโอ้โห วางแล้วก็กระโดดวางแล้วก็โดดเฮ้ยเราไต่ตามไอ้ต้นไม้นี่ก็ได้นี่ดูดีพี่ก็ถึงบ้านไหวน้อง <laughs> ถึงแล้วเอาล่ะเราได้เหล็กมาทั้งหมดโอ้โห2บล็อกโอ้ my god ก็ทำการเผาเลยละกันนะโอเคทำอีกเตาหนึ่งครับเอาเป็นเผา2เตาดีกว่าน่าจะเร็วกว่านะอ๋อได้แล้วมาทำเป็นชุดเกราะเลยอันดับแรกเสร็จเรียบร้อยครับชุดเกราะเหล็กเพิ่มความแข็งแรงแข็งแกร่งให้กับเราต่อไปผมจะทำขวานเหล็กนะความเหล็กเอามาใช้หน่อยใช้ขวานเหล็กว่ะสวยขวานเหล็กก็เอาหินงอกหินย้อยมาไว้ตรงนี้โอ้เยอะด้วยสวยงาม เอ้ผมว่าผมต้องทำดาบแล้วต้องทำดาบครับขอดาบหน่อยครับมันจะได้สวิงเยอะๆ โอ้โหอือหือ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 ของดีเวลมา24ได้กระดูกมา9เจ๋งเราไปใส่ปุ๋ยข้างบนดีกว่าเฮ้ยฝนตกเหรอได้ยังไงวะโอ้โหฝนตกทุกคนแซดเลยเศร้าเลยกูใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยปุ๊บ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 เรียบร้อยครับ ได้มา21อันแถมยังได้ปลูกด้วยแถมได้ข้าวด้วยสวยงามมาได้เร็วพวกไก่จ๋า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 มาเอากับข้าวเร็วลูกมาได้ยัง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 ใครยังไม่ได้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวเวลาเก็บไข่แล้วเว้ยไหนซิผลกำไรวันนี้มีเยอะหรือเปล่าก็ไข่มาเก็บครับ2 3เรื่อยๆครับเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้ของดีเอาล่ะสวนผักเราก็ถือว่าได้เยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปล่อวัวไปเลยดีกว่ามันจะได้แบบ2เท่าไงเราจะได้มีทั้งอาหารกินด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วยเอ้ยวัวจ๋าตัวนึงอยู่ไหนอะโอ้โหนู่นฝูงวัวตรงนู้นตัวมานี่มาลูกมาเร็ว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 พวกนายสนใจข้าวกันอยู่ใช่ไหมมานี่เร็วมานี่เร็วไอ้วัวนั่นน่ะเฮ้ยมึงยังโง่ดิมานี่เอาวัวมาเลี้ยงด้วยดีกว่าไงล่อวัวสกลางสายฝนไม่มีใครกล้าทำอีกแล้วใกล้แล้วมันอยู่ตรงนี้แล้วตามมาเดินตามมา สวยงามเพื่อนอยู่นี่แหละมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วไอ้หมอนี่มานี่เร็วกินไหมกินไหม1 2 3 4 yes ผสมพันธุ์ซะ ผมจำได้ว่าผมเคยไปตุยแกะอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ผมก็ได้ขนแกะมาแล้วผมเอาขนแกะไว้ไหนเฮ้ยขนแกะอยู่ไหนขนแกะหายทุกคนจำได้ว่าผมเอาขนแกะไปแถวนี้ไม่ใช่เหรอช่างมันเถอะก่อนอื่นไปเอาไข่ไปไว้ก่อนไหนเก็บไข่ได้สิโอ้ไข่แบบเยอะมากไข่มันก็มาเรื่อยๆนะถ้าเราแบบวิ่งเก็บอะไรอย่างเงี้ยขอลงไปดูอันนี้ก่อนนะครับไอตัวขนแกะผมคิดว่าผมตุยแกะแล้วผมได้แกะมาอยู่นะเนี่ยผมเอาในนี่แน่นอนนี่ไงเจอแล้วผมต้องใช้2อันวะนี่เคเหล็กเรา โอ้เหล็กแบบฟูๆเลยตอนนี้เราเหล็กได้โอ้69ก้อนสวยงามเดี๋ยวเอาไปทำชุดเกราะแล้วอุปกรณ์ให้เรียบร้อยลองทำที่ เท่าที่ผมจำได้อ๋อนี่ไงกรอบรูปนี่แปะ อันไหนเต็มแล้วนะครับเราก็จะเอาไข่มาใส่ไว้ส่วนอันไหนไม่เต็มก็เราก็จะแปะไว้เหมือนกันนะซึ่งเราต้องใช้วัวเอ้ยคิดถูกแล้วที่เราไปเอาวัวมาไว้ก่อนไม่งั้นได้หาวัวยากแน่ๆเลยและไก่ก็ไข่อีกแล้วเก็บไก่ไข่เรื่อยๆเลยตอนนี้โอ้โหนอนไม่ได้นอนไม่ได้ครับเก็บไก่กลางสายฝนแบบนี้แหละไก่เต็มแล้วไก่เต็มแล้วอันนึงอันเดียว <laughs> เก็บอีกยาวเลยกูมีกล่อง3กล่องตรงนี้กล่องแรกเราจะเอาใส่เป็นหินทั้งหมดนะครับหินที่เกี่ยวกับหินทั้งหมดนะต่อไปเอาอันนี้มาทำเป็นขนมปังนะครับได้9ก้อนนะครับได้อาหารมากินแล้วเอ้ยสวยเรียบร้อยครบแล้วไม่ทำอะไรมากแล้วทีนี้นอนให้ฝนมันหยุดแค่นั้นพอ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปราดพวก หญ้าพวกนี้ให้หมดเลยนะแต่ว่าจะไปราดไกลๆตรงที่มันไม่มีไอ้นี้นะโอเคราดราดราดฟึบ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 หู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 ตรงนี้ตรงนี้เพียบ สนุกโว้ยสนุกโว้ยแต่ก็หิวข้าวนะมันใช้แรงเยอะมากเดี๋ยวให้คนตัดต่อเขาทำแลบตอนตีหญ้าดีกว่าทำแลบว้าวพื้นที่ตรงนี้เกือบโล่งแล้วเหลืออีกแบบนิดเดียวเนี่ยยังมีดอกไม้ด้วยเดี๋ยวเอาดอกไม้ไปทำเป็นปุ๋ยนะไหนดูผลงานเราหน่อยสิว่าเราจะจัดหญ้าไปเยอะขนาดไหนโอ้โห ตรงนู้นนะเดี๋ยวดูตรงนู้นให้ดีทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นอะตรงที่เราขุดแรกๆอะโอ้โหตรงนี้โล่งเลยโล่งแบบโล่งจัดอะโล่งไปเลยอะเนี่ยตรงเนี้ยโล่งโล่งหมดเลยโอเคเราได้เมล็ดพืชมาเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้เลยโอเคต่อไปเราจะเอาไปให้ไก่กันกุ๊ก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 มาแล้วจ้ากุ๊กกุ๊กโอ้ดูนี่สิโอ้ my god ไข่ยังเยอะมาจ้ามาจ้าไก่จ๋าไก่จ๋าไก่จ๋ามากินแล้วมากินแล้วมากินแล้วใครจะกินใครจะกินแล้วใครจะกินกินไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาต่อคิวกันเพียบเลยบางตัวก็กินแล้วนะครับบางตัวก็ยังไม่กินไม่เอาไก่น้อยนะเอาไก่ใหญ่เดี๋ยวไก่ใหญ่ไก่ใหญ่มันถึงจะแบบได้ผสมพันธุ์กันอีกแล้วเฮ้ยทุกตัวแล้วครบแล้วโอ้ยเรามีไก่น้อยขนาดนี้เลยเหรอเอาละต่อมาผมจะมาสร้างอันนี้ทุกคนดูกันนะครับส่วนที่เรียกว่าตัวทำปุ๋ยนะพอเราได้อันนี้มาใช่ไหมเราก็จะเอาดอกไม้ทั้งหมดที่เราได้มาทำเป็นปุ๋ยนะทุกคนนะโอ้ดอกไม้สีเหลืองเยอะมากไม่รู้ว่าดอกไม้สีเหลืองเยอะขนาดนี้นะเนี่ยวัวจ้ามาเร็วมีกี่ตัวจ้าวัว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 กินเขากินเขา1 2 3 4โอ้โหได้เพิ่มจำนวนเยอะๆเลย <laughs> ขยายพื้นที่ของเราไปเรื่อยๆครับ มาใกล้กูด้วยออกมา3 รุม 1จัดไป จัดการได้แล้ว1 2 3ได้เหล็กมาฟรีด้วยก้อนหนึ่งเป็นไงเมื่อเราหันหน้าสู้ยังไงเราก็ต้องชนะแต่ก่อนอื่นเก็บไข่ภารกิจต้องสำเร็จวันนี้สักกล่องหนึ่งก็ยังดีไข่กระจุยกระจายมากพวกนี้เฮ้ยลงไปทำไมอ่ะขึ้นมาสิลงไปไม่ได้นะเดี๋ยวลงไปดู skeleton นะครับฟาร์ม skeleton เราหน่อยว่าไปถึงไหนแล้วสวัสดีครับว้าวว้าว มี2ตัวเอง <laughs> น้อยจังเลย ชื่นชมฟาร์มไก่สักแป๊บหนึ่งก่อนโอ้ยดีเก้การทำฟาร์มอะไรที่มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนี่แหละความสุขของฉัน <laughs> ความสุขในเกม Minecraft ของฉันฟาร์ม monster นี่โอ้โหร่วมมือร่วมใจกันสร้างแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้เลยกูต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับพื้นที่กันนะให้พื้นที่ของเรามัน smooth ยิ่งขึ้นนะให้มันรู้สึกว่ามันน่าอยู่ขึ้นหน่อยเริ่มจากตรงนี้เลยนะเดี๋ยวผมตีเส้นก่อนว่าจะเอาตรงไหนเราจะลงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราควรลงตรงไหนปล่องนี้น่าจะได้นะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ตรงปล่องนี้ละเราจะขึ้นปล่องนี้กันให้มันมีทางลงเร็วๆกับทางขึ้นนะครับทางขึ้นเนี่ยเราต้องใช้บันไดอยู่แล้ว แต่ทางลงเร็วๆเนี่ยเราจะอยากได้เหมือนกันนะแบบโดดลงไปปุ๊บมันก็จะเจอน้ำเลยทันทีพอเวลาขึ้นก็ขึ้นทีเดียวเลยอยากมาตรงนี้ก็มาอะไรเงี้ยอยากลงตรงนั้นก็ลงจบว้าวดูดิอุ้ยมารัวๆเลยเปิดประตูดูชัดๆหน่อยสิขอดาบหน่อยขอดาบหน่อยขอดาบหน่อยฟันทีเดียวบึ้มเลยปั๊มโอ้โห อ๋อ อ๋อผมว่าแล้วเราต้องมาซะ <laughs> สวัสดีชาวโลกอันแสนสดใสฉันกลับมาแล้วมาพร้อมปุ๋ยนะเย้แล้วก็เอานี่มาโห60 อัน ของดีนี่นาย เพิ่มเนี่ยทางลงนะครับก็ใส่เป็นตัว torch ลงไปเวลาลงเวลาขึ้นก็ขึ้นทางนี้เวลาลงคือลงตรงนี้นะครับอันไหนใกล้จะโตแล้วใส่ไปเลยครับจะได้ใส่แค่อันเดียวเอาเมล็ดข้าวนะครับไปให้ไก่ฟางเนี่ยเอาไปให้วัว เอาฟางเอาฟางเอาฟางเสร็จแล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาเมล็ดพืชมาหว่านเหมือนเดิมรอให้มันเกิดทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับตามอีเวนต์นะไก่มานี่กิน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 เข้าไปแล้วก็ไข่ออกมาเข้าใจไหมแล้วไข่ออกมาเนาะเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเพิ่มจำนวนเนาะว้ากูรักไก่กูรักไก่กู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 รักไก่ กูกลายเป็นคนรักไก่ไปแล้วโอเคครับผมให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้วแล้วเก็บไข่มาด้วยปึ๊บอ๋อไก่เต็มแล้วได้ครึ่งนึงอีกยาวไกล <laughs> โอ้ดูสว่างจัดตรงนี้ก็สว่างมันเป็นบ้านเก่าหลังแรกของเรานะครับแล้วทางนี้ก็รู้สึกว่ามันจะมีสว่างจุดเล็กๆตรงนี้นะเพราะว่าเราเคยไปสำรวจแล้วแต่เราสว่างที่สุดเลยสวยงามอย่างนี้ต่อไปผมจะทำเป็นทางเดินนะนี่ตรงนี้นี่มันก็จะกลายเป็นแบบนี้มันสวยหรือเปล่าวะไม่รู้อะแต่ในฐานะเนี่ยมันสวยอยู่นะเก็บไข่รอบสุดท้ายครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะเอาล่ะทุกคนเห็นวิวัฒนาการของผมหรือยังทีนี้ผมอะจะสามารถเก็บไข่แสนฟองได้หรือเปล่าตอนนี้ไก่อะไม่ใช่ส่วนสำคัญแล้ว <laughs> สถานที่สำคัญมากกว่าวัวอย่างเยอะเลยวัวเยอะไก่เยอะกว่าไก่อีกต่างหากเอ้ยอีกนิดเดียวก็จะเต็มแล้วอ่ะเอ้ยโคตรเจ๋งเลยเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะเราก็ไปขุดหาแร่ใส่เกาะเหล็กทำฟาร์ม monster นะครับผมทำการพัฒนาที่ดงที่ดินนะครับหาลงหานั่นหานี่นะครับผมขุดหญ้านะครับเพิ่มพื้นที่ตรงนั้นซึ่งทำให้รู้ว่า ไอ้ฟาร์ม skeleton น่ะเราก็จะได้แบบเจ๋งมากขึ้นนะฮะก็จะได้รู้ว่าฟาร์ม monster มันก็จะได้ใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย